สวัสดีตอนเช้าครับที่คาชิมันชาแนลพบกันนะครับ วันนี้ทำคลิปนะครับ ตามในช่วงจับข่าวเล่ากระแส จับข่าวเล่ากระแสวิจารณ์นะครับ เพราะว่า ในช่วงนี้นะครับมีข่าวคราวที่น่าตกใจ น่าตกใจ ว่ามันเกิดขึ้นในสังคมเราได้อย่างไรนะสังคมพุทธศาสนานะครับ สังคมชาวพุทธ แล้วเกิดขึ้นกับ <coughs> คนซึ่งอยู่ในวัยที่กำลัง อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ข่าวนี้มัน สะเทือนใจนะครับสะเทือนใจมาก นะคนที่กระทำก็ไม่ใช่คนปกติไม่ใช่คนธรรมดา เป็นคนที่มีบทบาทและหน้าที่ บทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ชื่อว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วย นะผมคิดมานานคิดนานนะครับฟังข่าวนี้แล้วก็คิดนานในช่วงที่เกิดข่าวใหม่ๆก็คิดไม่ตกคิดว่า เรื่องนี้มันจริงหรือทำไมมันเกิดขึ้นได้จริงหรือ มันเป็นไปได้อย่างไร มันเพราะอะไรนะครับคิดนาน ว่ามันสมควรที่จะมาวิจารณ์ไหม สมควรที่จะมาเล่าเรื่อง นะคุณจะว่าสมควรที่จะมาเล่าเรื่องมาวิจารณ์หรือเปล่าว่ามันน่าจะเกิดจากเหตุอะไร มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งที่สติสัมปชัญญะในช่วงเวลาเช้าเนี่ยอยู่ในชุดข้าราชการตำรวจนะขออภัยนะ อยู่ในชุดที่ทำงานพร้อมเลยของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ในบทบาทของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผู้ที่ประสบเหตุผู้ที่ถูกทำร้ายก็อยู่ในชุดที่กำลังจะเข้าไปเรียนหนังสือ เพื่อจะแสวงหาความรู้ อยู่ในชุดอันบริสุทธิ์ มีประเด็นแค่ว่า น้องขาดอุปกรณ์แห่งความปลอดภัยเฉพาะตัวของน้อง คือลืมใส่หมวกกันน็อก ด้วยกฎหมายเปิดช่องทางให้คนที่มีจิตไม่บริสุทธิ์ปฏิบัติหน้าที่สามารถที่จะ ขูดรีด สามารถที่จะออกนอกลู่นอกทางได้ด้วยกิเลส ที่มันเกิดขึ้น กฎหมายมันเพิ่มโทษหนัก ทำให้เจ้าหน้าที่ที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์เป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งไม่มีคุณธรรม ก็จะฉวยช่องว่างตัวนี้ครับขูดรีดประชาชน ทั้งที่สามารถที่จะผ่อนปรนได้ สามารถที่เลือกใช้ ระบบรัฐศาสตร์ได้ ไม่ใช่ที่จะยึดแต่นิติศาสตร์อย่างเดียว สามารถรัฐศาสตร์ได้ แล้วก็จะได้รับการยกย่องด้วย เคยเห็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ เคยมีคลิปน่าชื่นชมนะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้ระบบรัฐศาสตร์นะคุยกับนักเรียน ก็เหมือนกับเนี้ยน้องที่ประสบเหตุนี่แหละ ชี้แจงพูดคุยกันนะ แทนที่จะลงโทษแทนที่จะเนี่ยพยายามที่จะหาข้อที่จะดำเนินการ มันก็ทำให้มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา แต่นายตำรวจคนนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ ทำในสิ่งที่มันเกินสัญชาตญาณมนุษย์ด้วย ไม่น่าเกิดขึ้น สัญชาตญาณคนปกติไม่น่าทำได้ แต่เขาก็ทำได้ ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจด้วยมันเป็นตราบาปของน้องนี่จนตายเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่แต่ก่อนเนี่ยใครๆก็ถ้าเจอตำรวจโอ๊ยสบายใจไม่มีพิษมีภัยแน่นอน แต่ทุกวันนี้มันจะมั่นใจได้อย่างไร เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ตอนกลางวันแสกๆด้วยนะครับตอนเช้าๆน้องกำลังจะไปโรงเรียนนี่แหละมันเจ็บใจนะเป็นผู้ปกครองมัน คำนึงถึงจิตใจของผู้ปกครองไหม ถ้าเจอกับลูกตัวเองจะมีความรู้สึกอย่างไร <coughs> คนที่ทำ ขอบคุณระบบยุติธรรมศาลยุติธรรมทั้งผู้บังคับบัญชา <coughs> ที่เร่งดำเนินการ นะ ทางศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับขอชื่นชม ในการตัดสินครั้งนี้นะครับจริงๆโทษเขาเนี่ยมันตัดคอเจ็ดชั่วโคตรก็ยังไม่คุ้ม <laughs> ความผิดครั้งนี้นะเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ได้ชื่อว่าต้องพิทักษ์สันติราษฎร์ แต่มากระทำผิดเสียเอง <coughs> กระทำผิดแบบเลวร้ายด้วยไม่สมควรให้อภัยเลย เรามาคิดว่าเอ๊ะมันเกิดได้ยังไง มันเกิดเหตุอย่างนี้ได้ยังไง <coughs> เขาตัดสินใจที่จะทำแบบนี้เนี่ย ทำไมเขากล้าทำอย่างนี้ เขาเกิดจาก การขาดสติแน่นอน การขาดสติเนี่ยสัมปชัญญะนี่แหละ นะทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดพลาดได้ผิดพลาดอย่างร้ายแรง ความเสียหายไม่ได้เกิดเสียหายเฉพาะตัวของเขาเองนะ ความเสียหายที่เกิดกับน้องกับผู้ปกครองจิตใจของน้องร่างกายของน้อง จิตใจของผู้ปกครอง บอบช้ำขนาดไหน แล้วมันยังย้อนเข้ามาหาลูกเมียของผู้กระทำผิดด้วย ยศขนาดผู้กองเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เป็นคนโชคดีแล้วนะได้ยศตำแหน่งขนาดเนี้ย เป็นรองสารวัตรเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลูกเมียจะเอาหน้าไปไว้ไหนจิตใจของลูกนะลูกจะอยู่อย่างไร ถ้ามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ ตอนนั้นน่ะที่คุณผมเชื่อว่าที่เขากล้าตัดสินใจทำเนี้ยเขาตัดสินใจทำเนี้ยใช้ระยะเวลาจากที่เกิดเหตุพาน้องไปโรงพักพาน้องไปสถานที่ก่อเหตุ นะโดยอ้างว่าค่าปรับค่าปรับกฎหมายเปิดช่องให้ค่าปรับมันแรงนะคนไม่มีจิตใจที่มีคุณธรรมเนี่ยมันก็เลยจะฉวยโอกาสหาช่องว่าง หาช่องที่จะเอาเปรียบประชาชน กฎหมายเนี่ยปรับแรงเนี่ยมัน มีสองด้านนะครับ มันมีสองด้าน ถ้าเจอคนที่มีคุณธรรม มันก็ยังเตือนได้ตักเตือนได้ไม่ใช่เจอปุ๊บทำปั๊บเลยก็ไม่ใช่ ปรับ 2,000 นี่มันเกินไปนะ ตักเตือนน้องก่อนก็ได้เพราะน้องจะไปโรงเรียนน้องจะไปเรียนหนังสือ ตักเตือนน้องบอกว่าต่อไปยังไงก็ใส่มานะลูกคราวนี้ไปได้นะ แต่ต่อไปไม่ได้นะครับ บันทึกตักเตือนไว้ ให้น้องเซ็นรับทราบก็ยังได้เลย กฎหมายก็ไม่ได้ อะไรมากมายนะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อยนะ เพราะมันขาดสติอย่างเดียวนะแล้วก็ตัณหานะกิเลสตัณหามันครอบงำมีวิธีแก้นะฝากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบผู้ได้ชื่อว่าพิทักษ์สันติราษฎร์นะ ฝากให้คิดดีทำดีมีคุณธรรม นะยึดกฎหมายก็ใช่แต่ว่าต้องมีคุณธรรมด้วย นะ ผมไม่ได้โทษองค์กรไม่ได้โทษหน่วยงานเลยนะทุกอาชีพมันมีทั้งคนดีและคนเลว แต่กรณีนี้นะเป็นกรณีศึกษาที่พวกเรานี่ <coughs> มันทำให้สถาบันเสื่อมนะ ความเสียหายของที่การกระทำครั้งนี้นอกจากตัวเขาเอง นอกจากตัวผู้ถูกกระทำแล้วก็ยังเสียหายถึงองค์กรด้วยถึงหน่วยงานด้วย นะ สิ่งนี้เขาจะรับไหวไหมถึงครอบครัวนะญาติพี่น้องเขาก็ เสื่อมเสียด้วยนะ อย่างนี้แหละครับทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบ กรรมมันก็จะตามสนองนะโดยไวเลยนรกนะเกิดขึ้นทันทีเลย ฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ต่างๆนะ จะทำอะไรก็ตามนะครับอย่าอ้างกฎหมายนะคำนึงถึงเรื่องคุณธรรมด้วย ขอบคุณครับวันนี้ก็จับข่าวเล่าวิจารณ์นะครับก็ เล่าสู่ฟังเป็นการเตือนสติเนาะนะครับเตือนสตินะทั้งแล้วก็ให้กำลังใจน้องสู้ๆนะครับนะชีวิตนี้ยังมีโอกาสยังมีหวัง นะให้กำลังใจพ่อกับแม่นะผู้ปกครอง ของน้องด้วย นะให้เดินทางไปในจุดหมายที่ผ่านพ้นอันตรายครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นะถือว่าเป็นไปเจอซะสิ่งเลวร้ายเราก็นึกคาดไม่ถึงหรอกนะครับ ถือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อน นะแต่ก็ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณหน่วยงาน ผู้บังคับบัญชานะที่ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณทั้งศาลยุติธรรม ที่ให้ความยุติธรรมเบื้องต้นกับน้องนะครับ โดยไม่ให้ประกันตัวของผู้ ต้องหานะครับ ขอบคุณครับที่ใครทีมันชาแนลนะครับ วันหลังพบกันใหม่ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ